สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้กลับมาพบกับครูตาลอีกแล้วนะคะ ครูตาลมีกิจกรรมศิลปะน่ารักน่ารักมาให้เด็กๆได้ลองทำกันด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ ใบงานค่ะ โดยวันนี้ครูตาลจะใช้เป็นภาพผีเสื้อนะคะ สอง พู่กัน สาม สีน้ำ สี่ กรรไกร ถ้าเด็กๆคนไหนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆเอาสีน้ำค่ะ ระบายลงไปบนภาพเลย วันนี้ครูตาลใช้เป็นผีเสื้อค่ะ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนชอบแมลงเต่าทอง หรือว่าชอบเป็นผึ้ง ก็สามารถระบายได้ตามใจชอบเลยค่ะ เวลาเด็กๆระบายสีน้ำนะคะ เด็กๆพยายามระบายให้เต็มช่องนะคะ พยายามให้เหลือสีขาวน้อยที่สุดเลยค่ะ ภาพของเรานะคะก็จะสวยมากๆเลย เด็กๆสามารถระบายสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ หรือว่าเด็กๆจะตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้เลยนะคะ อย่างเช่นผีเสื้อเนี่ย ที่จริงแล้วเขามีสีสันสวยงามมากเลยนะคะ มีลวดลายหลายสีมากๆเลยค่ะ วันนี้ครูตาลก็จะใช้ทั้งสีเหลือง สีส้ม สีฟ้านะคะ แล้วก็จะตกแต่งเป็นจุดๆด้วยสีชมพูด้วยค่ะ เมื่อเราระบายตัวผีเสื้อเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตกแต่งสายกำไลกันค่ะ สายกำไลของครูตาลวันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบสีเฉยๆก็สามารถวาดรูปภาพลงไปได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้กำไลผีเสื้อแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆวางรอให้แห้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตัดกัน อ่ะ แล้วเมื่อแห้งแล้วนะคะ ครูตาลก็จะใช้กรรไกรค่ะ ตัดตามรอยเลย และนอกจากตัดตามรอยเส้นสีดำนะคะ เด็กๆเห็นเส้นประไหมคะ เส้นประตรงตัวผีเสื้อ เด็กๆก็ต้องตัดด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆคนไหนไม่มั่นใจ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูได้นะคะ เวลาตัดเด็กๆอย่าลืมนะคะ กรรไกรเป็นของมีคมค่ะ เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุทำให้เด็กๆบาดเจ็บได้ค่ะ เป็นไงบ้างคะ กำไลแมลงของคุณตาน่ารักหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่กันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ม้วนค่ะ ม้วน แล้วก็เสียบตรงที่เราตัดนะคะ ลงไปแบบนี้ค่ะ ก็จะได้กำไลเป็นวงแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่แขนกันนะคะ แล้วพอเวลาเด็กๆใส่ที่แขนก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆสามารถตกแต่งสายหรือว่าตัวแมลงให้น่ารักได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูตาลขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แปดขาส่วนแมลงนั้นมีหกขา แมลงสาบมันมีหกขา แมงมุมมันมีแปดขา มีหกขาเรียกว่าแมลง มีแปดขาเรียกว่าแมง